สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้คนรักเกษตรได้ หน่อยิมโนด่างมานะครับ ก็ สั่งมาทางไปรษณีย์ครับ ก็รับมาเป็นกล่องเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแสดงวิธีการชำหน่อยิมโนด่างนะครับ ชำยังไงให้รากออกให้รากเดินดีนะครับ อันดับแรกครับนี่ครับส่วนผสมหลักของผมก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูร่อนเอาแต่ที่ละเอียดตามด้วยแกลบดำหรือว่าแกลบเผานะครับ แกลบนี้ก็จะช่วยไม่ให้ดินยึดเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เพิ่มช่องว่างระหว่างดิน นี่ครับผสม ทั้งสองส่วนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ครับเป็น พีทมอส พีทมอสนี่ก็จะเป็นตัวช่วยเก็บความชื้นในดินนะครับ ตามด้วยเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์นี่เพิ่มความโปร่งของดิน ตามด้วยนี่ครับปุ๋ยออสโมโคส สูตรละลายช้า แล้วก็สตาร์เกิลจีครับสตาร์เกิลจีนี้ก็เป็นตัว กำจัดแมลงในดินนะครับที่ติดมา ช่วยป้องกันแมลง นี่ครับเสร็จแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างผสมกันครับ นี่ครับเมื่อได้ดินผสมเรียบร้อยแล้ว วันนี้รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ พอดีไม่มีหินภูเขาไฟไซส์ใหญ่ เลยใช้กาบมะพร้าวสับ นี่ครับตักดินใส่กระถางแล้วก็ ปาดดินให้เรียบกับกระถางนะครับแล้วก็ใช้มือกดลงไปเล็กน้อยครับ นี่ครับ หน่อยิมโนที่เตรียมไว้ วางลงไปเลยครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ และนี่ครับเมื่อเราทำการปลูกเสร็จแล้ว ผมก็ โรยหน้ากระถางด้วย เป็นหินภูเขาไฟไซส์เล็กนะครับบวกกับทรายนะครับ นี่ครับการที่เราโรยทรายผสมกับ หินภูเขาไฟก็เพื่อล็อกโคนไม่ให้เขา โยกได้นะครับ ส่วนการให้น้ำเราก็ให้แค่พอ ดินมีความชื้นนะครับไม่ต้องให้มากจน เละเกินไป ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน แล้วก็ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กับ สาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ